นั่งประชุมกันกลางดินนั่นแหละ คือแบบพุทธกาลที่เรียกว่าวิหาร วิหารเป็นโรงหลังใหญ่ๆพื้นดิน ก็มีตั่ง มีเตียงมีตั่งสำหรับนั่ง สำหรับนอนเฉพาะคนๆ ถ้าประชุมใหญ่ต้องประชุมกลางสนาม แม้แต่ทำสังฆกรรม จึงมีอนุญาตไว้เสร็จว่าถ้ามันเกิดพายุฝนมาอะไรมา ให้เลิกสังฆกรรมได้ โดยไม่ถือว่าเป็นผิดหรือการทำผิด ฉะนั้นจึงไม่มีปัญหายุ่งยากมากเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ เดี๋ยวนี้เรามันต้องการจะให้ดี ให้สะดวก ให้วิเศษอะไรเลยยุ่งมากเรื่องสถานที่ โดยเฉพาะโรงอุโบสถสร้างเสียเหมือนวิมาน ครั้งที่แล้วมาเราก็พูดกันเรื่องเป็นอยู่อย่างต่ำ แล้วก็บังคับตัวเองในฐานะเป็นหลักพื้นฐานของภิกษุ หรือพุทธบริษัทในพุทธศาสนา ให้มีการเป็นอยู่อย่างต่ำๆ ไม่มีปัญหามาก เอาพอสะดวกสบาย แต่มุ่งหมายการกระทำอย่างสูง ไม่มีความลำบากยุ่งยากอะไร เป็นอยู่อย่างต่ำ มันมีรายจ่ายน้อย ควบคุมรักษาง่าย อะไรง่ายสะดวกสบาย และทำให้มันสูง ก็เลยมีกำไรมาก แล้วการบังคับตน โดยสติทุกอิริยาบถนั่น ก็เป็นหลักพื้นฐานยิ่ง จะมีแต่ความถูกต้อง มีการบังคับตนคือดูแลตน บังคับตน ไอ้บังคับตนนั่น มันดีกว่าให้ผู้อื่นบังคับ ให้ผู้อื่นบังคับนั่น มันสำหรับสัตว์ หรือสำหรับคนโง่ สำหรับคนอันธพาล บังคับตนเองนั่นแหละ มันคือของสัตบุรุษ หรือผู้มีสติปัญญาเป็นปัญญาชน ดังนั้นที่นี่ ที่วัดนี้ เราจึงอยู่กันอย่างที่เรียกว่าบังคับตน อย่าต้องให้ครูบาอาจารย์อะไรมาคอยบังคับควบคุมนักเลย มันจะเป็นสัตว์เป็นอันธพาล สิ่งต่างๆมันก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรอย่างไร เรื่องปาฏิโมกข์เรื่องนี้ ก็ศึกษาอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร ก็ระวังรักษาไว้ด้วยตน อย่าให้ผู้อื่นต้องมาบังคับบัญชา เว้นไว้แต่มันดื้อด้านอันธพาล มันก็ยิ่งจะมีผู้อื่นมาบังคับบัญชา ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ดังนั้นขอให้ถือเป็นหลักว่าบังคับตนนั่นดีกว่าให้ผู้อื่นบังคับสองข้อที่พูดไปแล้วคราวก่อน ทีนี้วันนี้ก็จะพูดอีกสักสองข้อ ว่าไม่ต้องมีความทุกข์ในการทำหน้าที่ นี่ถ้าจะสรุปให้สั้นที่สุด ก็จะพูดอย่างนี้ ไม่ต้องมีความทุกข์ในการทำหน้าที่ กับว่าการทำประโยชน์ผู้อื่นนั่นแหละ คือการทำประโยชน์ตนอย่างยิ่ง เราพูดกันเรื่องว่าไม่ต้องมีความทุกข์ในการทำหน้าที่กันเสียก่อน ไม่ต้องมีความทุกข์ในการทำหน้าที่ โดยทั่วไปที่สังเกตดู เราจะเห็นว่าคนไม่ชอบทำหน้าที่ เห็นว่าเป็นทุกข์ พวกข้าราชการมันต้องเซ็นชื่อลงเวลามาและกลับ เพราะมันพร้อมที่จะโกงเวลาอยู่เสมอ คือมันไม่อยากจะทำหน้าที่ มันเบื่อหรือมันลำบากยากใจ มันไม่อยากจะทำหน้าที่ มันต้องมีระเบียบให้เซ็นเวลา นี่ก็มันมีความเป็นมนุษย์น้อย น้อยอยู่มันจึงต้องเป็นอย่างนี้ ถ้ามันมีสติปัญญาถูกต้อง เต็มตามความหมายของคำว่ามนุษย์ มันจะพอใจในหน้าที่ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าคนทุกคนก็ว่าได้ ที่มันไม่ชอบทำหน้าที่ เพราะเหนื่อย เพราะเกียจ เพราะเบื่อ เพราะอะไรก็ตาม ไม่ชอบทำหน้าที่ ยิ่งมีธรรมะน้อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่ชอบทำหน้าที่มากเท่านั้น ชาวนาก็ไม่อยากจะทำนา เหน็ดเหนื่อยแต่ความจำเป็นบังคับ ชาวสวนก็ไม่อยากจะทำสวน ไอ้ความจำเป็นบังคับ เหน็ดเหนื่อยขวนขวย ก็เพราะว่าไอ้ชาวนาชาวสวนสมัยนี้ มันมีธรรมะน้อยลง ชาวนาชาวสวนสมัยโบราณ เขาพอใจสนุกสนานในการทำงานในการทำหน้าที่ เพราะมันไม่ได้เรียนมาก เพื่อจะเอาเปรียบหรือเอาเปรียบการทำงานเอาเปรียบใคร มันไม่ได้เรียนมาก มันไม่ฉลาดมาก มันก็เลยพอใจสนุกในการทำหน้าที่ บางคนเห็นเป็นบุญเป็นกุศลไปเสียอีก แล้วมันก็จริงนะ การทำหน้าที่นี่คือการทำบุญทำกุศล ถูกของเขาแล้ว เขาเป็นคนโง่ ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัย ไม่ได้เรียนอะไร กลับไปเห็นว่าไอ้การทำหน้าที่คือการทำบุญทำกุศล ทำการงานในหน้าที่ เหงื่อไหลไคลย้อยอย่างสนุกสนาน ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ก็เรียกว่าไม่มีความทุกข์ในการทำหน้าที่ แต่เดี๋ยวนี้จะไม่เป็นอย่างนั้น เบื่อไม่อยากจะทำ ทำด้วยความจำเป็นบังคับ น้อยคนที่จะทำด้วยความสนุกสนานและพอใจ ชาวนาชาวสวนพ่อค้า พ่อค้าก็เหมือนกันนั่นแหละ แม้งานจะเบาหน่อย บางทีมันก็ขี้เกียจ มันก็ไม่อยากจะทำงานเหมือนกันแหละ ข้าราชการก็เหมือนกัน กรรมกรทั้งหลายก็เหมือนกันแหละ ยิ่งหนักใหญ่ ขอทานบางทีมันก็ขี้เกียจจะขอทาน พระเจ้าพระสงฆ์ก็ขี้เกียจจะทำหน้าที่ ทำหน้าที่อย่างเสียไม่ได้อย่างนี้ มันเป็นโลกไม่สนุก ไม่เป็นสุขในการทำหน้าที่ มันก็ต้องพูดว่ามีความทุกข์ในการทำหน้าที่ ทีนี้ถ้าว่าจะเป็นหน้าที่ที่กว้างขวางออกไป เช่นว่าจะทำงานใหญ่โตกว้างขวาง มันก็เต็มไปด้วยอุปสรรค เต็มไปด้วยคู่แข่งขัน ศัตรูคู่อาฆาต คู่ทำลายล้าง ตลอดถึงแม้แต่ธรรมชาติ มันก็ไม่ได้อำนวยตามความต้องการของผู้ที่จะทำหน้าที่เสมอไป มันก็เกิดมีความทุกข์ขึ้นมา นี่ขอให้ยอมรับสภาพข้อนี้ก่อนว่า คนนั่นมันทำหน้าที่อยู่ด้วยความเป็นทุกข์ ยิ่งเป็นผู้บังคับบัญชาคนมากๆด้วยแล้ว ก็ยิ่งมีเรื่องที่จะต้องเป็นทุกข์มาก ก็ต้องถือว่าทำหน้าที่ด้วยความเป็นทุกข์ นี่ว่าเรื่องใหญ่ เรื่องอาชีพเรื่องใหญ่ เรื่องกิจการงานเป็นล่ำเป็นสันใหญ่โต ก็ทำด้วยความเป็นทุกข์ ทีนี้มาดูให้มันแคบเข้ามา เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นเรื่องบริหาร นั่นบริหารการงานนั่นมันใหญ่โต มันยุ่งยากลำบากเป็นทุกข์ ทีนี้บริหารชีวิตแต่ละคนแต่ละคนนี่ ก็ดูเป็นที่น่าเบื่อหน่ายเหมือนกัน อยากจะนอนมากกว่า บางทีแม้แต่เรื่องกินอาหารนี่ ถ้าไม่หิวไม่อะไรขึ้นมา ก็ไม่อยาก แม้แต่จะอาบน้ำนี่ มันก็ขี้เกียจ แม้แต่จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ก็รู้สึกว่ารำคาญ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ก็รำคาญมันก็ต้องไป ต้องไปทำ มันก็กระฟัดกระเฟียด ไปทำไปอย่างไม่มีความร่าเริงแจ่มใส แม้ว่างานบริหารร่างกายสุขภาพอนามัย มันก็ยังไม่สนุก หรือยังอยู่ในลักษณะของความเป็นทุกข์ คือน่าเบื่อ ทั้งหมดนี้ มันจริงหรือไม่ ก็ช่วยคิดดูหน่อย เพราะว่ามันมีอายุมาหลายวันแล้ว แล้วก็เผื่อไว้ต่อไปข้างหน้าในอนาคตด้วยว่า ไอ้ความรู้สึกเบื่อในหน้าที่อย่างนี้ มันจะยังมีอยู่ต่อไปหรือไม่ หรือมันจะอยู่จนตาย มันก็เป็นได้นะ ผมคิดว่าทุกคนแหละ อย่างน้อยก็เป็นบางครั้งบางคราว เบื่อไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะกินข้าว ไม่อยากจะอาบน้ำ ไม่อยากจะอะไรด้วยซ้ำไป มันไม่สนุก มันไม่รู้สึกเป็นสุข จึงสรุปความว่า ตามปกติสามัญชนนั่น มันไม่ได้ทำงานด้วยความพอใจเพลิดเพลินเป็นสุข รู้สึกว่ามีความทุกข์แทรกซ้อนอยู่ด้วยเสมอไป จนถึงกับกล่าวว่า ไอ้ชีวิตนี้มันเป็นทุกข์ ชีวิตนี้เป็นการแบกของหนัก มีภาระของชีวิตอยู่ในตัว ชีวิตนั้นเรียกว่าแบกของหนัก ก็เห็นได้ว่านี่เป็นเรื่องของคนธรรมดา คนธรรมดาสามัญตามธรรมดา ปล่อยไปตามธรรมดา ถ้าได้รับคำสั่งสอนมา มันก็เปลี่ยนบ้าง บางคน คนบางคนเขาก็รู้สึกว่าไม่อะไรนัก พอจะทำไปได้ หรือได้รับการอบรมสั่งสอน ให้ขยันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เกิดนิสัยขยันอย่างนี้ มันก็มีปัญหาลดน้อย เรื่องการงานมันมีความทุกข์น้อย แต่โดยมากมันก็จะหันมาหาไอ้ความเห็นแก่ตัว เห็นการงานเป็นของน่าเบื่อหน่าย แม้จะเป็นการงานที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์อันใหญ่หลวง งอกงามอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เป็นไปพักๆหนึ่งแค่นั้น แล้วมันก็เบื่ออีก ทีนี้เราก็มีปัญหาว่าทำอย่างไรนี่สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่การงานนั้นจะไม่มีความทุกข์แก่เรา ดีไหม คิดดูสิว่าจะดีสักกี่มากน้อย ถ้าว่าการทำงานทั้งหลายที่เราจะต้องทำมันไม่มีความทุกข์แก่เราเลย ไม่มีไอ้เรื่องอิจนาระอาใจอะไรเลย ขอบอกกล่าวไว้เป็นหลักทั่วไปว่าไอ้การงานมีสองชนิด การงานหรือหน้าที่นั่นมันแบ่งเป็นสองชนิด หน้าที่เพื่อรอดชีวิตอยู่หน้าที่หนึ่ง และหน้าที่ว่ารอดชีวิตอยู่แล้วจะไม่ต้องเป็นทุกข์ จะต้องศึกษาฝึกฝนปฏิบัติ ไม่ให้ต้องเป็นทุกข์ นี่ก็เป็นหน้าที่เหมือนกัน เป็นหน้าที่รอดชีวิตอยู่แล้วก็ต้องไม่เป็นทุกข์ หน้าที่อย่าให้ตายนั้นอย่างหนึ่ง และหน้าที่อย่าให้เป็นทุกข์นั่นอีกอย่าง มันเป็นสองหน้าที่กันอยู่อย่างนี้ หน้าที่เลี้ยงชีวิตอย่าให้ตายนั่น มันก็ยังแบ่งได้เป็นหน้าที่ใหญ่หน้าที่เล็ก หน้าที่ใหญ่คือการประกอบอาชีพ หน้าที่เล็กคือการบริหารร่างกาย จะต้องหาอาหารมากิน จะต้องกิน จะต้องอาบ จะต้องถ่าย จะต้องบริหารให้อย่างนั้นอย่างนี้ เรียกว่าบริหารชีวิต ทีนี้อาชีพ แล้วแต่จะมีอาชีพอะไร อาชีพทำไร่ทำนา ค้าขาย เป็นข้าราชการ เป็นอะไรก็ตาม นั่นเป็นอาชีพ หน้าที่ใหญ่หน้าที่อาชีพ หน้าที่บริหารอาชีพ ทั้งสองหน้าที่นี้ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ อีกทั้งมีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติศาสนาอย่าให้มีความทุกข์ในชั้นสูงสุดอีก ก็เป็นหน้าที่เหมือนกัน แล้วก็ต้องไม่เป็นทุกข์ด้วย ทว่าที่จริงแล้ว มันก็จะเห็นได้ว่า ไอ้เรียนธรรมะเรียนศาสนานี่ ก็เรียนไปเพื่ออย่าให้มันมีความทุกข์ในอาชีพนั่นแหละ ในการดำรงชีวิตอยู่นั่นแหละ มันเนื่องกันอย่างนั้น เราเรียนธรรมะเรียนศาสนา ปฏิบัติอะไรเหล่านี้ ก็เพื่อว่าจะได้ไม่มีความทุกข์ในการดำรงชีวิตอยู่ต่อๆไป มันก็เป็นสิ่งที่น่าจะสนใจ เพราะว่าคุณยังอายุน้อยๆอย่างนี้ มันยังต้องอยู่ไปอีกนานแหละ กว่าจะดับขันธ์ตามธรรมชาติ เรายังอยู่อีกนาน เพราะฉะนั้นควรจะมีความรู้ชนิดที่อยู่ไปอีกนาน โดยไม่ต้องมีความทุกข์ หนักหนาระอาใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ นี่ควรจะสนใจ ผมจึงเห็นว่าเป็นเรื่องที่ควรพูด แล้วก็ได้พูดอยู่เรื่อยๆแหละ แต่วันนี้พูดเป็นเฉพาะพระบวชใหม่ ซึ่งอาจจะยังไม่เคยฟังก็ได้ ที่จริงเรื่องนี้พูดอยู่เสมอๆในหัวข้อว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเข้าใจหัวข้อนี้แล้วใช้ได้ การทำหน้าที่การงานนั่นแหละ คือการปฏิบัติธรรม บางคนเอาไปเขียนไว้ที่กระจกแต่งตัวบ้าง ที่ฝาห้องบ้างอะไรบ้าง การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ที่สำนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หัวหน้าก็มาที่นี่ แล้วก็บอกว่าได้ใช้ธรรมะข้อนี้ อบรมตักเตือนถือเป็นหลักปฏิบัติ การทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่พูดแต่ปากนะ ถ้าทำได้จริงอย่างนั้นนะ วิเศษที่สุดเลย คนที่ปฏิบัติได้อย่างนั้น ไม่ใช่พูดกันแต่ปาก จะวิเศษที่สุด การทำงานคือการปฏิบัติธรรม เพราะว่าเรามีความรู้สึกเคารพนับถือ ยึดเป็นหลักว่าธรรมะเป็นของสูงสุด การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งดีเลิศ ทีนี้เราก็มีการทำงานเป็นการปฏิบัติธรรม ก็หมายความว่าเราปฏิบัติธรรมอยู่ทุกเวลานาที ทุกคนทุกแห่งทุกสถานที่ คุณจะตั้งปัญหาหรือคำถามย้อนกลับมาก็ได้ว่า ทำอย่างไรจึงจะเป็นการปฏิบัติธรรมะ อยู่ทุกๆอิริยาบถ ทุกลมหายใจเข้าออก ลองถามปัญหาอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็หาคำตอบ มันก็ได้แหละ มันก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละ เพราะเราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลาแหละ ทุกหนทุกแห่งหรือตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก มีการปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่อย่างถูกต้อง นั่นแหละคือปฏิบัติธรรมะอยู่ตลอดเวลา มีธรรมะอยู่กับตัวตลอดเวลา ไม่ต้องมานั่งอยู่ที่วัด สวดมนต์ภาวนาทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนู้น เหมือนที่ทำเป็นปีๆแหละ บางทีจะทำไปอย่างงมงายโง่เขลาก็ได้ แต่ถ้าทำหน้าที่ของตนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ อยู่ที่ไหนก็ตาม ใจที่มันมีหน้าที่แล้วก็ทำเถอะ จะอยู่ที่บ้านหรือจะอยู่ที่วัด ก็สุดแท้เถอะ ขอให้ทำหน้าที่ให้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา คือมีสติสัมปชัญญะ ทำให้มันถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ให้มันบอกตัวเองได้ว่า มันถูกต้อง มันถูกต้องอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไร แม้เพียงแต่ว่าจะลุกจากที่นั่งตรงนี้ ไปนั่งที่ตรงนู้น แล้วก็ระวังให้มันถูกต้อง อย่างถูกต้องคือมีประโยชน์ตลอดเวลา หรือว่าเขาตีระฆังตั้งแต่ตีห้า พอได้ยินระฆังก็พอใจ ถูกต้องที่จะไปประชุม ไปทำวัดสวดมนต์ ไปทำอะไรก็มาด้วยความรู้สึกว่าถูกต้อง แล้วก็เดินมาด้วยความพอใจว่าถูกต้อง แล้วก็มาทำอย่างถูกต้อง เสร็จจากนั้นแล้วไปทำอะไรอีก ก็ด้วยสติสัมปชัญญะทำอย่างถูกต้องถูกต้อง จนกระทั่งว่าแม้จะฉันอาหาร จะอาบน้ำ จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็มีสติธรรม ด้วยกำลังจิตใจทั้งหมด มีสมาธิในการกระทำ แม้แต่จะถ่ายปัสสาวะ จะถ่ายอุจจาระ มันก็มีธรรมะอยู่ตลอดเวลาที่ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ แม้ที่สุดแต่ว่าจะอาบน้ำก็มีความเข้าใจ รู้สึกสติว่ามันถูกต้อง มันถูกต้อง มันเป็นการบริหารที่ถูกต้อง ถูกตามธรรม ถูกตามวินัยที่ให้รักษาร่างกายให้สะอาด ให้มีอนามัยดี ถูกต้อง แล้วจะได้เป็นรากฐานแก่จิตใจที่ดี คิดนึกได้ดีอะไรได้ดี มันก็เป็นเรื่องถูกต้อง แม้ที่สุดแต่ว่าคันขึ้นมา ก็เกาด้วยสติสัมปชัญญะ อย่าเป็นคนโง่โมโหโทโส เกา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 คันขึ้นมา อย่างนั้นมันก็เป็นลิง เหมือนกับลิงมันเกานั่นแหละ มันเกาด้วยโมโหโทโส นี่เราเป็นคน แม้แต่ว่าคันขึ้นมาจะเกา ก็ขอให้เกาด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วก็รู้สึกว่าถูกต้อง พอมีความรู้สึกว่าถูกต้อง มันก็เป็นธรรมะทันที แม้แต่เกาเมื่อคัน มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมะ หรือมีธรรมะ มันไม่มีเวลาไหนหรอก แม้เวลาง่วงนอนขึ้นมา มันก็ต่อสู้ตามสมควร ที่จะทำให้ควรนอนก็ไม่นอน ก็เป็นการปฏิบัติธรรมะอีกแหละ ระงับความง่วงนอนเสียได้ ถ้าต้องไปนอนก็พอใจแล้ว ถูกต้องแล้วที่ต้องไปนอน เพราะการนอนนั่นเป็นการถูกต้อง ที่จะต้องสำหรับจะบริหารร่างกาย ให้ปกติสำหรับจะมีเรี่ยวแรง ปฏิบัติหน้าที่อะไรต่อไป การนอนก็คือการปฏิบัติธรรมไปเลย ถ้ารู้สึกอย่างนี้นะ การนอนก็เป็นการปฏิบัติธรรมะไปเลย กลัวแต่มันจะไม่รู้สึกอย่างนี้ มันจะเอาเปรียบจะนอน เอาเปรียบจะนอนอย่างเห็นแก่นอน ถ้าอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมะจริง ดังนั้นท่านจึงสอนให้มีสติสัมปชัญญะ กำหนดว่าถึงเวลานอน แล้วก็นอนอย่างดีที่สุดอย่างสีหไสยา ใจความง่ายๆว่า นอนตะแคงข้างขวา ซ้อนเท้าเหยียดเท้า กำหนดสติว่าเราจะนอนแล้วจะลุกเมื่อไหร่ ก็นอนอย่างนั้นด้วยความปกติ จนกว่าจะตื่นขึ้นมา ไอ้การนอนมันก็เลยกลายเป็นปฏิบัติธรรมะ 100% ไปอีก เหมือนกันตลอดเวลาที่นอน เวลาที่นั่งทำอะไรอยู่ อย่างที่เห็นว่ามันถูกต้องแล้วมีประโยชน์ เมื่อเดินก็รู้ว่าเดินนี้เดินไปไหน เดินเพื่ออะไรก็มีความถูกต้อง ทำให้มันมีความถูกต้อง ทุกก้าวย่างว่าถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว ทุกก้าวย่างมันก็มีธรรมะอยู่ ทุกก้าวย่าง เดินยืนนั่งนอนทุกอิริยาบถ มีความถูกต้อง บอกตัวเองได้ว่าถูกต้อง มีเหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้ ทีนี้ก็เรียกว่าทุกอิริยาบถแหละ จะกินอาหาร จะถ่ายอุจจาระ จะปัสสาวะ จะอาบน้ำ จะนุ่งผ้า จะกวาดบ้านกวาดลาน กวาดเรือน ล้างถ้วยล้างชาม จะทำอะไรทุกอย่างแหละ ให้มันมีสติสัมปชัญญะ แล้วมันมีผลดีเลิศ เป็นการฝึกสมาธิอยู่ในตัว ถ้าเราฝึกจิตของเราให้ทำอะไรด้วยกำลังจิตทั้งหมด มีสติสัมปชัญญะทั้งหมด มันก็เป็นการฝึกสมาธิอยู่ทุกอิริยาบถ แม้แต่ล้างจาน กวาดบ้านกวาดเรือน นั่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เดี๋ยวจะพูดหยาบคายว่าแม้แต่ล้างก้น มันจะเป็นการทำสมาธิอยู่ในขณะที่ล้างก้น ทุกอย่างทุกอิริยาบถ มันทำให้เป็นธรรมะได้ นี่จึงสรุปความได้ว่า การปฏิบัติหน้าที่ของตนนั่นแหละ คือการปฏิบัติธรรมะ ในเรื่องอาชีพก็เหมือนกัน ทำไร่ทำนาทำสวน ค้าขาย ทำข้าราชการทำอะไร ก็ขอให้มันมีสติสัมปชัญญะ ทุกอิริยาบถถูกต้อง ไม่ขี้เกียจ ไม่บิดพลิ้วอย่างที่เป็นกันอยู่โดยมาก นี่มันจะแก้ปัญหาส่วนตัวได้หมด แก้ปัญหาของประเทศชาติได้หมด ถ้าว่ามนุษย์ทุกคนมันมีการปฏิบัติธรรมะอยู่ทุกอิริยาบถ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่พวกคนโง่คงจะเถียงว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก เราจะมีธรรมะอยู่ทุกอิริยาบถเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ ผมท้าว่าทำได้อย่างที่ว่ามาแล้วนี่ ทำได้ มีความถูกต้องอยู่ทุกอิริยาบถ ดังนั้นเราสามารถมีธรรมะอยู่ทุกอิริยาบถ ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า ทำให้เป็นอานาปานสติเสียเลยก็ได้ หายใจออกว่าถูกต้องแล้ว หายใจเข้าว่าถูกต้องแล้ว เพราะเรามีความถูกต้องอยู่ ตลอดเวลาที่เราหายใจเข้า ก็มีการกระทำที่ถูกต้อง ตลอดเวลาที่หายใจออก ก็มีการกระทำที่ถูกต้อง มันเลยมีธรรมะอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้า ไอ้พวกคนโง่เขาหาว่าพูดอย่างนี้มันได้แต่พูด มันดีแต่พูด มันสำหรับพูด คำพูดในพุทธศาสนาระดับนี้แหละ ถูกคนบางจำพวกนะ อย่าออกชื่อเลย หาว่าเป็นไอเดียลิซึม เกินไป ดีแต่พูด ทำไม่ได้หรอก เป็น intellectual มากเกินไป ดีแต่นึกคิด ทำไม่ได้หรอก มันว่าแต่อย่างนี้นะ แต่ที่นี่เราบอกว่าไม่ ไม่ใช่เป็นเรื่องโคมลอยแบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ทำได้จริงๆนะ เป็น practical ทุกอย่างเลยที่พูดนี้ทำได้ ไม่เป็นเพียงความเพ้อฝัน หรือว่าความคิดอย่างสนุกสนุก นี่ถ้าคุณเป็นพุทธบริษัทจริง คุณก็ต้องมีความรู้ความเห็นในเรื่องนี้อย่างถูกต้องสิ